กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี จากคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับช่วงใกล้เที่ยงนะครับมาพบมาเจอนะครับกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อ่ามาคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางคลิปสรุปนะครับ อ่าสรุปโค้งสุดท้ายกัน ของเซียนลำห้วยตึงนะครับหลังจากที่เพิ่นปล่อยชุดเต็มนะครับ มาต่อหวดนะครับ อ่ามื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าเพราะว่าเขาสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยส่งตัวเลขแนวทางมานะครับชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเซียนลำห้วยตึงอ่าคุณพ่อคุณแม่ มักชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ เอาครับคลิปสรุปแต่ละสำนักนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยมาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮาครับให้ได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับอ่า คลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าบางสำนักนะครับกะมาคลิปเดียวคือจบ บางสำนักเพิ่นกะสรุปโค้งสุดท้ายมานะครับเอามาล่อลุ้นกัน เซียนลำห้วยตึงว่า จะสรุปให้ เอฟ ซี เป็นตัวใดหลังจากเพิ่นปล่อยชุดเต็มมานะครับมีทั้งหมดเก้าชุดนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับมีทั้งหมดเก้าชุดนะครับเอามารอลุ้นกันว่าคลิปสรุปจะเป็นตัวใดนะครับ อ่าครับนี่เป็นนะครับ คลิปต่องวดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับคลิปต่องวดเซียนลำห้วยตึง ซึ่งเพิ่นปล่อยเป็นชุดเต็มไปนะครับ ก็คือแนวทางของเซียนลำห้วยตึงนะครับถือว่าเป็นเซียนใหม่ อ่าเพิ่นวิ่งมาสามกับสี่อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง สามกับสี่ อ่าแนวทางครับมีเก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม เก้าห้า หกสามเจ็ดสาม สี่สามเก้าหก ศูนย์สี่ มีทั้งเบิดเก้าชุดนะครับนี่เป็นชุดเต็ม แต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมานะครับ อ่าเป็นชุดเน้นแล้วครับนี่ครับเพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะมาวงกลมให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเลยนะครับ โดยทางแอดวิไลนะครับจะใส่อ่าสคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมนี่นะครับเพียงแต่จะวงกลมตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าได้เบิ่งนำกันว่าเซียนลำห้วยตึงนะครับเพิ่นจะวงกลมตัวใด อ่าเฮามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเลขวิ่งสามกับสี่ อ่าเพิ่นจะวงกลมตัวใด อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ วงกลมไปที่สี่ครับ อ่าสำหรับเลขวิ่งนะครับ วงกลมไปที่สี่อ่า ก็คือเน้นสี่ สาม อ่ายังเป็นตัวรองอยู่นะครับ แต่ว่าหนักไปที่สี่ นี่คือเน้นย้ำสรุปนะครับ สรุป อ่าในคลิปสรุปเลยครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าเซียนลำห้วยตึง อ่าสรุปแล้วนะครับ ไปซื้อปากกาไม่เมื่อวานนี่ก็ อ่าได้ของบดีไปไหนนะครับ เอฟ ซี เป็นมันเป็นเลอะๆนะครับ รุ่นนี้ เขียนเลอะ อ่า มาเบิ่งชุดประกบคู่ นะครับ ทั้งเก้าชุดนี้ เพิ่นจะวงกลมตัวใดอ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ แคปหน้าจอ นะครับ อ่าวงกลมไปที่อ่าเก้าสามครับคู่แรก เอฟ ซี คือสิวานะครับ เด่น สี่คือสิเก้าสาม มีครับ แล้วก็เก้าสี่ ติดสามติดสี่คือเก่านะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เด่นไปที่สี่ สามยังเป็นตัวรองอยู่ก็เลยเป็นเก้าสาม เก้าสี่ ตัวเน้นเพิ่น แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ศูนย์สี่ อย่าเผลอ บ่แน่ครับงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์สี่ บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะอยู่ล่างก็ได้นะครับศูนย์สี่เพิ่นวงกลมสามคู่นะครับก็คือ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ มีตัวร่องให้อีกครับก็คือ ให้ระวังศูนย์สามเพิ่นว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสี่สาม ตัวระวังสองคู่ครับก็คือศูนย์สามกับสี่สาม เน้นสุดๆก็คือเก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ อ่ะ บางคนที่ว่าอ้าวศูนย์สี่คือมาแล้วบ่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบ่แน่นะครับศูนย์สี่อาจจะแล่นลงล่างก็ได้ อันนี้เป็นความคิดของแอดวิไลเองนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางบ่แน่บ่นอนนะครับให้รอรัฐบาลประกาศผลนะครับ อ่าสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันแล้วนะครับเซียนลำห้วยตึง ก็คือวงกลมสคริปต์เก่าเลยนะครับก็คือ เลขวิ่งสามกับสี่เด่นไปที่สี่นะครับสามเป็นตัวรองสำหรับเลขวิ่งเพิ่นนะครับ อ่าแนวทางครับเด่นไปที่เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่อ่าวงกลมสุดๆสามคู่ แล้วก็ตัวรองครับศูนย์สาม สี่สาม อ่ะ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกันบ่มักปล่อยผ่านนะครับทางช่องทางแอดวิไลครับนำเสนอเป็นสื่อกลาง ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าได้มีโชคมีลาภกัน อ่าครับต่อไปนี้นะครับจะได้สรุปแนวทางของแอดวิไลนะครับหลังจากคลิปนี้ไป แอดวิไลจะสรุปนะครับชุดล่างให้นะครับ ชุดบนเมื่อวานนี้แอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับถือว่าปล่อยแล้วก็สรุปไปพร้อมเลยนะครับสรุปแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ อ่าอ่าเมื่อก่อนนี้นะครับ ได้สรุปชุดบนไปพร้อมแล้วนะครับมือนี้แอดวิไลจะมาสรุปลาง อ่าแนวทางของแอดวิไลเองนะครับจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน และการแนวทางเลขดับของพ่อกล้วยชุดบนนะครับได้ส่งมาแล้ว นะครับทางแอดวิไลก็เช็คเบิ่งแล้ว นะครับ อ่าดับบนงวดนี้นะครับมีสองสูตร แล้วครับพ่อกล้วยบอกว่าเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ จะดับยูบอนะครับสำหรับสูตรปรับปรุงใหม่ อ่าพ่อกล้วยได้เช็คเบิ่งแล้วนะครับเดินยาวมา อ่าดับยูสิบห้างวดติดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบหกสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ มีสูตรหนึ่งสูตรสองสำหรับบนอ่ามีสองสูตร นะครับเขาก็มารอติดตามกันนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ นะครับให้จับตาแต่ละสำนักนะครับตอนนี้เริ่มสรุปมาหลายสำนักแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามใหม่ อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ครับเวลาทางแอดวิไลทางช่องเฮา อ่านำเสนอคลิปใหม่ๆ นะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันเอาสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่สรุปไปนั่นนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ อัน ยังบ่ได้เบิ่งยังบ่ได้เห็นนะครับดูคลิปย้อนหลังได้เด้อครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่ะตัวเลขแนวทางเซียนลำห้วยตึงเน้นย้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ทางแอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี กันไปนะครับยังอีกหลายคลิปหลายสำนักนะครับที่จะได้นำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับเซียนลำห้วยตึงสุดสรุปนะครับจากล่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปให้โชคๆมันๆกับแนวทางของเซียนลำห้วยตึงหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ได้เฮกันทั่วช่อง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ